สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญใบโพธิ์นะครับ นะครับพระพุทธชินสีห์นะครับ ฐานภปรนะครับพระทิพย์ภปรแล้วก็ หลังสวนะครับหลังสวก็คือ นะครับสมเด็จพระศรี นครินทราบรมราชชนนีนะครับ ก็คือสมเด็จย่านั่นเองนะครับเราเรียกสมเด็จย่ากันทั้งทั้งประเทศนะครับเป็นย่าของแผ่นดิน นะครับนั่นเป็นนะครับพระราชมารดาของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็เป็น นะครับ เป็นย่านะครับเป็น คนธรรมดาเราเรียกย่านะเป็นย่าของในหลวงรัชกาลที่สิบ นะครับ แต่ท่านเป็นย่าของปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับ นะครับเหรียญนี้เป็นมงคลมากนะครับ นะผ้าทิพย์ก็เป็นผ้าทิพย์ของ นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าภปรนะครับด้านหลังก็เป็น สว จากสมเด็จย่านะฮะ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จัดสร้างเพื่อแจกแก่ นะครับ แพทย์พอสวนะครับ นะครับแพทย์ที่ไป นะ รักษาพยาบาล นะครับประชาชนนะครับตามโครงการของสมเด็จย่าท่านแหละนะครับ ก็จัดสร้างเพื่อแจกแก่แพทย์นะครับพยาบาลนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขต่างๆนะครับที่ไปทำหน้าที่ปฏิบัติงาน นะครับ ในตามโครงการพอสวนะครับ นะครับพิธีพุทธาภิเษกก็ยิ่งใหญ่นะครับเจกเดียวกับพิธีสมเด็จสุกโต นะครับ ข้าพเจ้าคณาจารย์ที่มาร่วมเสกก็มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี นะครับวัตถุมงคลท่านมีราคาแพงนะครับอุโบสถวัดบวรนิเวศนะครับ เหรียญนี้สร้างที่พระวรบวรนิเวศก็สร้างเป็นพระรูปพระพุทธชินสีห์พระพุทธชินสีห์ก็เป็นพระรูปสำคัญนะครับเป็นพระประธานในโบสถ์วัดบวรนะครับท่านเป็นพระรูปที่อัญเชิญ นะครับมาจากวัดพระศรี นะครับ รัตนมหาธาตุทางจังหวัดเชียงใหม่วัดพระใหญ่นะครับหลวงพ่อพระใหญ่นะครับ สร้างสร้างพร้อมกับพระพุทธชินราชนะนะนะครับแล้วก็เชิญออกมานะครับ หลวงปู่โตอธิษฐานจิตนะครับหลวงปู่โตท่านก็เป็น นะวัตถุมงคลท่านมีราคาสูงมากปัจจุบันนะเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ นะครับถ้าหาวัตถุมงคลแทนไม่ได้ก็เจ๋งเงี้ยรุ่นนี้แทนได้นะครับเพราะเกจิดังๆเสกกันเพียบเลยนะฮะ อาจารย์ฝั้น นะครับ อาจารย์โลนะครับวัดป่าดงสมพรหลวงพ่อเกษม เขมโกสุสานไตรลักษณ์นะครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังท่านเป็นพ่ออรหันต์นะครับหลวงปู่แหวนหลวงปู่สิม นะครับวัดท่าผาป่องนะครับพระอรหันต์นะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เป็นพระอรหันต์นะครับพระเสกนะฮะ ท่านเป็นพระอรหันต์มีฤทธิ์มากมายนะครับพวกเราเป็นลูกศิษย์ท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะทราบกันดีนะฮะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่วัตถุมงคลท่านมีราคาแพงไม่ว่าจะเป็น นะครับ ปลาขุนแผนไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับโหราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ อย่างที่บอก ไม่มีปัญญาเช่าไม่ไหวนะฮะใช้เงินเยอะเราก็ ใช้รุ่นที่ทดแทนกันได้นะครับเหรียญนี้เสกกันเยอะนะครับหน้าห้อยนะครับเกจิ ดังๆเสกเยอะเลยนะครับหลวงพ่อขาววัดถ้ำกอเพลหลวงปู่ขาวนั่นเองนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมวัตถุมงคลท่านก็มีราคาสูง หลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้ว นะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะเมื่อก่อนท้าวเวสสุวรรณมหาท่านเลยนะฮะสมัยท่านเป็นเจ้าวาดวัดนะครับหลวงพ่อเนื่องเนี่ยแล้วก็หลวงพ่ออิฐเป็นพระลูกวัดนะตอนหลังท่านก็เลยมาช่วยหลวงพ่ออิฐสร้างวัด นะครับ ท่านมีบุญสัมพันธ์กับหลวงพ่ออิฐนั่นเองนะครับแล้วก็มีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับวัตถุมงคลท่านก็มีความคงกระพันสูงหากันเยอะนะครับ นะครับหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยนะครับหลวงพ่อศรี วัดท่านเขาบุญนาคหลวงศรีท่านก็วัตถุมงคลท่านแพงนะครับหลวงปู่ดูวัดสะแกดนะครับเราลูกศิษย์ก็เชื่อว่าท่านเป็น พระโพธิสัตว์นะครับ ที่จะมาบังเกิดเป็นพุทธเจ้านะครับพระศรีอริยะเมตไตรในอนาคตนั่นเองนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับวัตถุมงคลท่านก็มีราคาสูง หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอร์หลวงพ่อทบวัดชมแดนนะครับวัตถุมงคลก็เรื่องคงกระพันนะครับ ก็มีราคาสูงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อมีวัดมาวิชัยหลวงครูบาชุ่มวัดวังมุ้ยหลวงพ่อกลวยวัดโกสิตารามหลวงพ่อกลวยเนี่ยลูกลูกค้าผมเคยมาเช่าแล้วก็มาพระบูชาพระแล้วก็เล่าให้ฟังนะว่าเมื่อก่อนเคยล้มละลาย นะครับแล้วก็ นะครับกราบไหว้บูชาหลวงพ่อกลวยปรากฏว่าหลุดจากล้มละลายนะถูกวันที่หนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นก็เลยประหยัดบอกใช้ชีวิตประหยัดรถไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้ใช้แต่มอเตอร์ไซค์อะไรว่าไปเออแปลกนะชีวิตเปลี่ยนเมื่อก่อนเที่ยวเตะแบบหัวลาน้ำเลยนะจนกระทั่งล้มละลายนะครับก็เลิกแล้วบอกให้ผม นะฮะ เก็บพระหลวงพ่อกลวยเจออะไรก็เก็บเก็บตอนหลังเก็บไม่ค่อยไหวแล้วแพงแพงมากนะครับแต่เฉพาะเฉพาะบางรุ่นนะนะฮะ เฉียดไปเฉียดมาแล้วก็ว่าพิธีรวมเนี่ยพอได้อยู่แต่ถ้าเป็นแบบ ตรงๆเลยเนี่ยหลวงพ่อกลวยแพงมากนะครับแล้วของเกเยอะนะฮะต้องระวัง แล้วก็มีหลวงปู่ดุลเสกนะฮะหลวงปู่ดุลวัดบุรพารามหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับก็เต่าหลวงปู่หลิวซึ่งปัจจุบันก็ราคาสูงหายากนะครับ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตเสกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงปู่ตื้อ นะครับ วัดป่ายวิกนะครับหลวงปู่ตื้อให้เป็นพระอรหันต์มีฤทธิ์นะครับหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะประสาทนะครับวัตถุมงคลท่านหมดจากวัดไปนานนะผมไปวัดไม่ก็ไม่มีให้เช่านะหลวงพ่อนำวัดดอนศาลา เขาอ้อนะฮะพ่อจันคิงวัดถลุงทองนะครับหลวงพ่อเขียววัดหลงบน หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะวัตถุมงคลท่านมีราคาสูง หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาฮิราชหลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือซึ่งหลวงพ่อพรหมเนี่ยเซียนพระปัจจุบันบอกให้เก็บนะฮะ ต่อไปจะมีราคาแพง นี่ข้างหลังก็เป็น ตาสัญลักษณ์ นะครับ ของ สมเด็จย่าเรานะฮะสวแล้วก็ปีหนึ่งเจ็ดนะ เหรียญก็เป็นรูปใบโพธิ์น่าเลี่ยมใช้นะครับผม ของดี นะครับติดคอไว้ พุทธคุณนะครับมั่นใจในพุทธคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะครับรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ